ยาฮูพากันมานัดตี้พักผ่อนกับพูลวิลล่าเปิดใหม่กิ้งที่หาดเจ้าสำราญมาพร้อมกับสระว่ายน้ำส่วนตัวและสไลเดอร์ให้เล่นรองรับสูงสุดได้ถึง ยี่สิบ คน อุปกรณ์ทำครัวเขาครบครัน ที่นี่ Darlington Pool Villa หาดเจ้าสำราญห้องพักกว้างนอนสบาย มีมาให้ถึง สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำเครื่องนอนเขาก็คัดสรรมาเป็นอย่างดี ทุกห้องนอนจะมีห้องน้ำในตัว มาต่อกันที่พื้นที่ส่วนกลาง โต๊ะพูลทีวีเครื่องเสียงคาราโอเกะโต๊ะกินข้าวตู้เย็นตัวใหญ่ไมโครเวฟหม้อหุงข้าวอุปกรณ์แก้วจานชามช้อนส้อมเขาก็มีให้พร้อม ออกมาต่อกันที่ระเบียงด้านนอก มีโต๊ะกินข้าวขนาดใหญ่ เคาน์เตอร์ทำครัว ที่มีเครื่องครัวพร้อมมาก จากบ้านพักขับไปท่าเทียบเรือประมงแค่ ห้า นาที และสายคอนเทนต์ต้องชอบด้านนอกเหมือนหมูแน่นอน มี bathtub ให้แช่และมุมนั่งเล่น เดินจากหน้าบ้านมาก็ถึงทะเลแบบนี้เลย แสงตอนเย็นพระอาทิตย์ตกคือสวยมากถ้าได้นัดเพื่อนมาตั้งตีที่นี่ต้องถูกใจอย่างแน่นอน เตรียมเครื่องดื่มมาให้พร้อมเขามีน้ำแข็งให้หนึ่งถังใหญ่ๆหรือจะซื้อของทะเลมาทำปิ้งย่างกินก็ได้ โซนทางเดินกลางบ้านกลายเป็นรันเวย์ถ่ายรูปได้แบบสับๆ มีวัตถุดิบทำมื้อเช้าทานนั่งกินโต๊ะด้านนอกรับลมทะเล เติมพลังเรียบร้อยก็เปลี่ยนชุดสวยๆมาถ่ายรูปกับสระว่ายน้ำที่นั่งห่วงยางสไลเดอร์และท้องฟ้าใสๆแดดส่องลงสระแบบนี้มันวิบวับน่าเล่นสุดๆ สไลเดอร์เห็นตัวเล็กๆแบบนี้ก็เล่นสนุกเหมือนกันนะ เอาจริงๆ พักคืนเดียวไม่พอหรอก เป็นบ้านพักที่ดีไซน์สวย และถูกออกแบบเพื่อให้ตอบโจทย์กับทุกการพักผ่อน และบ้านที่นี่ยังเป็น pet friendly พาน้องหมาน้องแมวมาเที่ยวด้วยได้นะ จะปิดเทอมวันหยุดหรือวันพักผ่อนไหนๆถ้าอยากหาพูลวิลล่าที่ขับรถไม่ไกลจากกรุงเทพพักผ่อนสบายแถมได้คอนเทนต์สวยๆ ราคาเริ่มต้น สิบหก ใบเทามีทอนสำหรับ สิบถึงสิบสอง คน มากับเพื่อนยัง enjoy ขนาดนี้ถ้าพาครอบครัวมาต้องมีความสุขแน่นอน ก็ต้องรีบจอง Darlington Pool Villa กันแล้วนะ จะมีที่พักที่เที่ยวดีๆที่ไหนอีกรอติดตามหมูกันได้นะ bye